ล้วงครับ อันนี้ฮะผมช่วยครับ หนึ่งอัน
กติกานะครับกติกาผอกันครับต้องอยู่ในห้องใช่ไหมฮะ
ต้องอยู่ในห้องเท่านั้นต้องมีหางบัตรอยู่ที่ตัวของคุณเท่านั้นครับ
ใช่
มาแล้วไลคอนมอบโชคไม่มีอะไรเลย
โอ้ยนิ้วนิ้วนิ้วเขาใหญ่ครับนิ้วเขาใหญ่หยิบยาก
กำมาสักกำหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วครับ ผู้โชคดีครับหมายเลขนำหน้าด้วยเลขแปดครับ
อ้าว โอ้ย ของเราเลขเก้า
แปด
ของเราเลขเก้า
ศูนย์
เดี๋ยวเราจะได้รางวัลใหญ่
สองแปดครับแปดศูนย์สองแปดครับ
แปดศูนย์สอง
แปด
เงินสดห้าหมื่นบาท
แปด
ศูนย์
ครับ
สองแปด
เลขคือบ่แม่น่ะ
อยู่ไหน
ส่งไปที่ที่หน้าสองลูก
เออ เออ
ไหนไหนไหน
เออ
นี่ครับทีมงานเช็คได้เลยครับ
นี่เหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วครับนี่นี่นี่
ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ รางวัลต่อมาครับเป็นรางวัลจากบอสแม่หญิงครับกระเป๋าหลุยส์วิตตองสปีดี้ครับน้องไลคอนเชิญเลยครับ
อันแน่
น้องไลคอนบอก
จับจับต่อเลยครับ
มานี่ฮะ
น้องไลคอนบอก
จับรางวัลด้วยครับหนึ่ง
งงครับ
ส่งไปแน่นอนไปได้น่ะ
รางวัล เอามาสักหนึ่งกับ ได้แล้วครับ
กระเป๋าหลุยส์สปีดี้จะเป็นของใครไหนใครมั่นใจว่ากระเป๋าจะเป็นของเราบ้าง
อ้าว
ผู้โชคดีครับนำหน้าด้วยเลขหนึ่งครับ
โอ้ย โอ้ย
ไหนอยู่ไหนกันบ้างหนึ่งสองสองศูนย์ครับ
หนึ่งสองสองศูนย์
เดวิเตอร์ใช้ไฟฉายเป็นประโยชน์ครับ
อยู่ไหน
เออ เออ
ที่ไปปั่นอีกแล้วโอ้ย
ของแรกผมไม่ใช่ฮะนี่อะไร
ที่ไปปั่นถึกหลายเด้อ
ดูไหม
มีไหมฮะมีไหมฮะ
เห็นไหมครับ
หนึ่งสองสองศูนย์ครั้งที่หนึ่ง
เออ
นับนับถึงสามจับไปนะมีเปล่าเจอแล้ว
หนึ่ง หนึ่งสองสองศูนย์ครั้งที่สอง
ทีมงานบอกเจอแล้วฮะเจอแล้วครับ
เขาไม่เห็น
ยังไม่เห็น
เรียบร้อยแล้วครับเจอผู้โชคดีแล้วครับลงมาให้พวกเราเช็คความถูกต้องได้เลยนะครับ
ไหนตรงไหนครับ
นี่เป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองสปีดี้นะครับจากบอสแม่หญิงรางวัลสุดท้ายเพื่อความรวดเร็วผมขออนุญาตจับเองเลยแล้วกันนะฮะ
ผู้ชายผู้ชาย เอาไปเอาไปฝากแฟน
ไม่เป็นไรครับ รู้ว่าเจอเอาล่ะนี่คือรางวัลเงินสดหนึ่งแสนบาทจากบอส
โอ้ วู้
พอกันพอกันเดี๋ยวเรามาตกลงกับเขาร่วมกันรอแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้ว
ของเราของเจ้าของเราของเรา
ให้เวลา
ของเรา
ของเรา
สิบวิแล้วเราเริ่มนับหนึ่งให้แสดงตัว
ของเรา
ของเรา
เรานับสิบวิถ้าเรายังหาผู้โชคดีไม่ได้เราจะถือว่าเราจับบัตรอีกนะ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม
แปด โอ้ยศูนย์เก้าแปดหนึ่งเอาไปเอาหมดแล้ว
หนึ่งแสนบาทนี้เป็นของหางเลขที่นำหน้าด้วยเลขหกครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครบัตรขึ้นด้วยเลขหกใครบัตรขึ้นด้วยเลขหกวะ
เก้าสี่หกเก้า
โอ้ เอางี้ชูมือค้างไว้และและให้มือค่อยๆหายลงไป
อยู่แถวล่างอยู่แถวล่าง
นำหน้าด้วยเลขหกยกมือครับ
เก้าสี่หกเก้า
ตามมาด้วยเลข ศูนย์ครับ
หกศูนย์
เอามือลงไปเป็นแผ่น
ยังเหลือตอนนี้ยังเหลือ หกศูนย์ตามด้วย หนึ่งครับ ไหน คนที่หลงเหลืออยู่เขาไม่เห็นฝั่งนี้นะครับ
ยันแถวนั้นแหละ
หกศูนย์หนึ่ง สองครับ
หกศูนย์หนึ่งสองมีไหม
หนึ่งแสนบาทครับต้องอยู่ในงานนะ
หนึ่ง สอง
น่าจะอยู่ตรงนี้
สาม
ยันแถวนั้นนะ
เออ
สี่
นั่นไง นั่นไง
ห้า
วิ่งละวิ่งละวิ่งละ
หก มาแล้วครับวิ่งมาแล้ววิ่งสี่คูณร้อยมาแล้ว
ยินดีด้วยวิ่งอยู่วิ่งดี
ก็โชคดี
ไม่ต้อง
ด้วย
เนาะ
รีบนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวเบาหวานขึ้นใจเย็น
เออ โอ้หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
มาแล้วครับมาแล้วนี่ผู้โชคดีครับอ้าวแวะตอบก่อน
โอ้ ยินดีกับคนได้รางวัลหนึ่งแสนบาทด้วยนะคะ
ให้ทีมงานเราเช็คทั้งสามท่านเลยนะครับยังไทยหนึ่งท่านนะครับน่าจะมาจากชั้นสองน่าจะใช้เวลาอันนี้คือรางวัลแรก จากบอสออฟบอสจอยนะครับเงินสด ห้าหมื่น บาทนะครับเชิญนะครับที่ทีมงานเราเช็คอยู่ข้างเวทีก่อนนะครับ
อืม อืม โอ
ครับบอสออฟ้บอสจอยครับ
ยมาชมมาชมคอนเสิร์ตได้ห้าหมื่น
บอสออฟบอสจอยกับแม่หญิงเดี๋ยวรอข้างพี่พี่ฝรั่งคนสุดหล่อคนนั้นก่อนนะจ๊ะ
เออ
คนนี้ห้าหมื่นได้คนนี้ได้แสน
เชิญครับ พี่ออฟพี่จอยเชิญครับเชิญ
ได้
เออ
ครับรับรางวัลจากบอสออฟบอสจอยได้เลยครับ
ห้าหมื่นได้ห้าหมื่น
ใช่
อ่าน้องไลคอนถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับน้องไลคอนตรงนี้
อ๋อแสดงว่าสองรางวัล
อ๋อแบ่งกันแบ่ง
นะครับมาถ่ายภาพ
น้องน้องอะไรครับ
นี้เลย
ต้องจับหัวตลอดเวลานะครับหัวหนักมาก
รางวัลจากบอสออฟบอสจอยนะครับห้าหมื่นบาทครับ
ไปได้ไหม
เอานะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผู้โชคดีที่ได้รางวัลจากบอสแม่หญิงมาหรือยังนะครับแล้วตอนนี้ทีมงานเช็คให้ผมทีนะครับ